มีแบบสดและแบบพุ่มประดิษฐ์ค่ะพี่ จะยกตัวอย่างไงเดีย ตัวอย่างไงวะ ถ้าเป็นเบอร์9ถ้าเป็นพุ่มประดิษฐ์ แป๊บนึงนะ หาลืมราคาอีกแล้ว เบอร์9พุ่มประดิษฐ์ อยู่ที่ว่าพี่ไปไหว้ อะไร เพราะว่าองค์ประกอบไม่เหมือนกัน นะคะ ถ้าเป็นเบอร์9พุ่มประดิษฐ์คู่ละ 6,000 นะคะ ถ้าเป็นแบบโสดเบอร์9ก็คือไซส์เนี้ยค่ะ ถ้าเป็นดอกไม้สดก็จะเป็น คู่ละ 3,500 นะคะ ก็แค่เปลี่ยนจากพุ่มประดิษฐ์เป็น ดอกไม้สดนะคะ ที่เห็นข้างหลังนี่คือเบอร์9อันนี้ยกตัวอย่างนะ แล้วก็มีย่อมลงมา ราคาจะถูกลงมา แล้วก็มีแบบเล็กเลยนะคะ ก็ราคาก็จะถูกลงมาอีกนะคะ เวลาฝนทำส่งให้ลูกค้าฝนก็จะโพสต์แบบเรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะ เดี๋ยวก็จะมีหลายแบบเอง <laughs> อย่างอันนี้ของ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ที่เขาสั่งมา ก็จะมีแบบนะ โอ้ขอบคุณมากค่ะ ก็จะเน้นสีแดงนะคะ ตัดขาว คลิปทองนะคะ อยู่ในที่แจ้งหรือร่มก็ จะแตกต่างกันออกไปเทคนิคนะคะ ของแบบนี้ใครๆก็อยากทำนะคะ อยากได้บุญด้วยนะคะ พอรู้ว่าลูกค้าสั่งเป็นแบบ ท้าวเวสสุวรรณปุ๊บโอ้ดีใจมากเลย ใจอยากถวายท้าวเวสอยู่แล้ว ไม่คิดเลยนะว่าจะมีลูกค้าจากท้าวเวสมา ก็เลยจัดเต็มเลยครับ พร้อมตั้งจิตอธิษฐาน โอ้ย ไฟฟืนฟังควันขโมงนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามานะคะ คนทำสวยครับขอบพระคุณค่ะ ไม่ได้เห็นคุณฝนนาน โอ้โห คุณฝนไม่ค่อยได้ไลฟ์ไงคะนั่งทำจน นะคะ ลุกแบบในเสริมขวัญเลยครับอ๋อ ขอบคุณค่ะ